ขออนุญาตเทสไมค์ค่ะ
หกเจ็ด บรรเวียนจบ หกเจ็ด เวียนบรรจบ 102 ครบ ปีบูชา
หกเจ็ด เวียนบรรจบ 102 ครบ ปีบูชา
ศิษย์น้อมมุทิตา ในธรรมะศีละ ศิลปะหัตถกรรม ศิษย์น้อมนำพฤติการ เชิดชูและสืบสานปณิธานหลวงปู่แผ้ว ปวโร
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพ ขอเชิญพบกับการแสดงสุดหรรษา พวกเราเป็นนักแสดง science show มา สร้างความฮาและความสุขให้ท่านชม สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชุติมา วรเรือง ชื่อเล่นชื่อว่าไหนค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิทยาพร บัวงาม ชื่อเล่นชื่อว่าอ้อค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัศมีชาสามชื่อเล่นชื่อว่าโฟกัสค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนวัดสามงามคงทองอนุสรณ์อำเภอลำลูกจังหวัดนครปฐมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1ค่ะ
จากบุพเพสันนิวาสสู่ตำนานเรื่องเล่าแม่นาคพระโขนง
พี่มาค่ะ พี่มาค่ะ
วันนี้เอ็งแต่งตัวสวยจังเลย เอ็งจะไปไหนหรือ
ข้าว่าข้าจะไปตามหาพี่หมาของข้าเสียหน่อย ไปออกรบเสียนะ
อย่าหัวเราะ
เอ็งจะไปกับข้าไหม
ไปไหมไปไหม เห็นเขาว่าที่กรุงคืนนี้จะมีพลุสวยงามมากเลยนะพวกเอง
ว้าวว้าวว้าว
งั้นข้าขอมาด้วยนะ ข้าเองก็มีฝีมือการจุดพลุไม่เป็นรองใครเลยล่ะ
หมอหมอหมอแล้วแหละเอ็งอ่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ สบู่นั้นจะช่วยจับอนุภาคที่เข้าไปถึงซอกมุมของมือ และชำระล้างไวรัสและเชื้อโรคออกไปนั่นเองค่ะ
ว้าวว้าวว้าวเลิศสุดๆไปเลยค่ะ การทดลองของพวกเราในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกใช่ไหมล่ะคะ
เห็นไหมคะ นอกจากวิทยาศาสตร์ของเรานอกจากจะสนุกแล้ว ยังมหัศจรรย์อีกด้วยค่ะ
ถ้างั้นวันนี้ข้าขอตัวกลับไปตามหาพี่มาของข้าเสียก่อน ไปกันเถอะพวกเอง
เลยอ่ะถ้าเกินนี่คือหักเลยนะ วิทยาศาสตร์มีคำตอบรับรู้ได้
วิทยาศาสตร์ทดลองให้เราเห็นผล
วิทยาศาสตร์คือความจริงทุกสิ่งต้องมี
วิทยาศาสตร์ความรู้ล้นเหลือประมาณ ถ้างั้นการแสดง science show ของพวกเราสามคนในวันนี้ ต้องจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
102 ครบปีบูชา
ศิษย์น้อมมุทิตา ในธรรมะศีลาจารย์ ศิลปะหัตถกรรม ศิษย์น้อมนำพฤติการ
เชิดชูและสืบสานปณิธานหลวงปู่แพ้วปวโร สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพ ขอเชิญพบกับการแสดงสุดหรรษา พวกเราเป็นนักแสดง science show มา สร้างความฮาและความสุขให้ท่านชม สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัชนีทองยอดเกือง ชื่อเล่นชื่อว่าไนท์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิทยาพรบัวงาม ชื่อเล่นชื่อว่าอ้อมค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนัทนิชาสะสมทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อว่าโฟกัสค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนวัดสามงาม คงทองอนุสรณ์อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครปฐมเขต1ค่ะ
จากบุพเพสันนิวาสสู่ตำนานเรื่องเล่าแม่นาคพระโขนง
พี่มาค่ะ พี่มาค่ะ วันนี้เอ็งแต่งตัวสวยจังเลย เอ็งจะไปไหนหรือ
ข้าว่าข้าจะไปตามหาพี่มาของข้าเสียหน่อย ไปออกรบเสียนาน เองจะไปกับข้าไหม
ไปไหมไปไหม เห็นเขาว่าที่กรุงคืนนี้จะมีพลุสวยงามมากเลยนะพวกเอง
ว้า ว้าวว้าวงั้นข้าขอไปด้วยนะ ข้าเองก็มีฝีมือการจุดพลุไม่เป็นรองใครเลยล่ะ
โมโมโมกันไปแล้วแหละเองอ่ะ
นั่นสิ นั่นสิ งั้นเองทั้งสองมาดูอะไรนี่ ขอเชิญพบกับการทดลองแรกที่ชื่อว่าพลุจ๋า
พลุจ๋า
อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ คือ 1 แอลกอฮอล์
ค่ะ 5 ทีค่ะ คุณมะปรางปิดฝาเลยค่ะ กดไม่ต้องแน่นเกินนะคะ จากนั้นใส่ลงไปเลยค่ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ เรามาจุดไฟพร้อมกันนะคะ
ต้องยืดแขนให้สุดนะคะ ว้ายตายแล้ว ขอบคุณค่ะคุณมะปราง ของรางวัลค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไนท์การ์ดเองรู้ไหมว่าปี๊บระเบิดได้อย่างไร
นั่นสิ
มันระเบิดได้อย่างไรล่ะคะ การที่ปี๊บระเบิดได้นั้นเกิดจากการที่เราฉีดแอลกอฮอล์เข้าไป ซึ่งแอลกอฮอล์เป็นสารละลายที่อยู่ในรูปของของ หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นช้อนฟองขึ้นมาเลยค่ะ จุดไฟเลยค่ะอ้อ
ว้าวว้าวว้าวมือติดไฟ
ถ้างั้นเราทำกันอีกครั้งนะคะ ขอเชิญทุกท่าน
ค่ะ อย่าสะบัดมือนะคะ อย่าสะบัดมือนะคะ
จุดไฟเลยค่ะอ้อม
ว้าวว้าวว้าวมือติดไฟ ขอบคุณค่ะคุณพิมพ์ ของรางวัลค่ะ
Party don't stop. Stop.
Turn me up.
We don't need no sleep.
หลังจากนั้นพักทิ้งไว้1 ชั่วโมงแล้วเราค่อยนำมาเป่ากันค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าวสุดยอดไปเลยค่ะ
งั้นเรามาทำพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าวสุดยอดไปเลยค่ะ ว่าแต่มันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรล่ะคะไนท์
ฟองกลมๆที่เราเห็นเกิดจากการที่น้ำฟองสบู่มีผิวฟิล์มบางๆ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของของเหลว ที่เรียกว่าแรงตึงผิว ซึ่งแรงตึงผิวเกิดจากการยึดกันระหว่างโมเลกุลพวกเดียวกันเมื่อเราเป่าลมเข้าไป จะทำให้เกิดความดันภายในทรงกลมและทำให้กลายเป็นฟองนั่นเองค่ะ แล้วอ้อมทราบไหมคะ ว่าทำไมเราถึงต้องใส่น้ำเชื่อมข้าวโพดกลีเซอรีนและผงฟูลงไป
นั่นสิใส่ทำไมล่ะคะไนท์
ก็เพราะว่าน้ำเชื่อมข้าวโพดและกลีเซอรีนนั้น มีคุณสมบัติในการช่วยเพิ่มความหนืดให้น้ำสบู่ และช่วยลดการระเหยของน้ำฟองสบู่ผ่านผิวฟิล์มด้วยนะคะอ้อม ส่วนผงฟูนั้นจะช่วยเพิ่มค่า pH ของสารละลายในฟองทำให้ส่วนผสมเป็นด่างมากขึ้น และยังช่วยให้ฟองแข็งแรงมากขึ้นอีกด้วยนะคะอ้อม ส่วนการนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนั้น เช่น การซักผ้า การซักผ้าด้วยน้ำฟองสบู่จะช่วยจับอนุภาคของฝุ่นละอองเล็กๆที่ต้องการซัก ส่วนการล้างมือด้วยน้ำฟองสบู่นั้นจะช่วยจับอนุภาคที่เข้าไปถึงหลุมซอกมุมของมือ และชำระล้างเชื้อไวรัสและเชื้อโรคไปนั่นเองค่ะ
ว้าวว้าวว้าวเลิศสุดๆไปเลยค่ะ การทดลองของพวกเราในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกใช่ไหมล่ะคะ เห็นไหมคะ นอกจากวิทยาศาสตร์ของเรา นอกจากจะสนุกแล้ว ยังมหัศจรรย์อีกด้วยค่ะ
ถ้างั้นวันนี้ข้าขอตัวไปตามหาที่มาของข้าเสียก่อน ไปกันเถอะพวกเอง
วิทยาศาสตร์มีคำตอบรอบรู้ได้
วิทยาศาสตร์ทดลองให้เราเห็นผล
วิทยาศาสตร์คือความจริงทุกสิ่งตน
วิทยาศาสตร์ความรู้ล้นเหลือประมาณ ถ้างั้นการแสดง science show ของพวกเราสามคนในวันนี้ ต้องจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ